สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันเป็นรอบที่ 2 โดยเทปเมื่อกี้นั้นเป็นการรีวิวข่าวแล้วก็ทักทายนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้มีสถานการณ์เร่งด่วนหรือเปล่าไม่แน่ใจโดยยอดผู้ติดโควิดวันนี้บวกขึ้นมา 2,012 คนแล้วก็เสียชีวิต 15 รายแล้วก็ในกรุงเทพพุ่งทะยานอันดับ 1 วันนี้ 830 รายก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยพลเอกเสรีพิสุทธิ์ก็ได้ออกมาซัดประยุทธ์สร้างภาพจ่ายค่าปรับประชุมไม่สวมแมสฉาประยุทธ์ลั่นกูจะบ้าตายยึดอำนาจบริหารโควิดไว้คนเดียวส่วนทางด้านสิจ้าอย่าเพิ่งยิ้มหลังตอนนี้โดนเสรีพิสุทธิ์ส่งทนายฟ้องหมิ่นปมกล่าวหาว่าบุกรุกพื้นที่น้ำริมน้ำเจ้าพระยาแล้วก็บอกว่าเป็นเท่าทารกนั้นนะครับท่านผู้ชมยันไม่เจรจาไก่เกลี่ยก็ไม่ทราบว่าเท่าทารกที่ว่านั้นมันจะใช่จิวแปะธงที่เป็นท่าเดินเต้นเอียงหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจทราบได้ครับท่านส่วนตอนนี้คุมประพฤติก็ได้จับตาหลังจากที่สรยุทธสุทัศนจินดานั้นจะ return comeback on stage ในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้นั้นแล้วก็ได้มีศรีสุวรรณจันไรนามสกุลมันจันไรแล้ววะนามสกุลจันอะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชมจำไม่ได้นั้นได้ทำการไปร้องเรียนกับกสทช.หรือเปล่าก็ต้องจับตามองโดยบางท่านก็บอกว่าเป็นการหิวแสงกระหายแฟดคุยโม้คุยโตโบ้แล้วอยากนอนเตียงหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่าคุมประพฤติจับตาสรยุทธหวนคืนจออ่านข่าวขู่อย่าแสดงความคิดเห็นทางการเมืองหลังจากคืนจอนั่งพิธีกรข่าว1 พฤษภาคมนี้ชี้อย่าเผลอใส่ความเห็นประเด็นการเมืองหากมีคนร้องเรียนก็จะต้องตรวจสอบทันทีแล้วก็พร้อมที่จะดำเนินการนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวว่าไอ้พวกนักร้องบ้าๆบอๆคอแตกซึ่งไม่ใช่นักร้องหลังกำแพงของรายการ Workpoint ที่ผมชอบดูนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวจะมาแถลงอีกทีส่วนชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ก็ได้กลับมา return ชูสุภาษิตผ่านพ้นวิกฤตโควิดอย่าได้หวังพึ่งรัฐบาลแล้วก็อีกอันหนึ่งชูวิทย์ขอช่วยท่านด่าชูวิทย์ตามน้ำประยุทธ์ฟาดรัฐมนตรีขี้นินทาบอกเหมือนเถ้าแก่โชห่วยด่าจับกังไม่ทำงานนะครับท่านตอนแรกผมอ่านนะก็นึกว่าเหมือนเถ้าแก่ห่วยไม่ใช่ที่ไหนได้เหมือนเถ้าแก่โชห่วยก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านส่วนจุลินทร์ตอบชัดบิ๊กตู่แบ่งโซนรัฐมนตรีคุมพื้นที่ไม่วิจารณ์คนนินทานายกก็ต้องติดตามต่อไปว่าใครจะเป็นฝ่ายนินทาส่วนเอปรินาสวมบทนางเอกอุ้มอนุทินศักดิ์สยามเบรกพวกเดียวกันเองหยุดดราม่าก่อนแน่ว่าให้เอาตัวเองให้รอดก่อนที่จะมาแฉคนอื่นหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องจับตามองครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ชูวิทย์ชูสุภาษิตแก้โควิด อย่าได้หวังพึ่งรัฐบาลนะครับท่านผู้ชม โดยได้โพสต์ Facebook ระบุชีวิตกับมันชีวิตกับสู้มันของคู่กันอย่าได้หวังพึ่งรัฐบาลเดินหน้าสู้โควิดด้วยการออกกำลังกายอย่าเจ็บอย่าจนอย่าทนอย่าท้อสุภาษิตชูวิทย์ชีวิตกับสู้มันของคู่กันชีวิตที่ไม่สู้มันไร้รสชาติขอให้คนไทยทุกคนสู้ไปด้วยกันก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมตอนแรกก็ออกว่าจะดีแล้วนั้นแต่ตอนนี้รู้สึกว่าพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นจะมีบุคคลมาช่วยด่าแล้วหรือเปล่าก็ไม่อาจทราบได้แต่ด่าที่ว่านี้ไม่ทราบว่าด่าใครเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโดยขอช่วยท่านด่าเอาละเว้ยว้าเอาแล้ว โดยชูวิทย์ตามน้ำประยุทธ์ฟาดรัฐมนตรีขี้นินทาบอกเหมือนเท่าแก่ห่วยไม่ใช่เท่าแก่โชห่วยด่าจับกังไม่ทำงานนะครับท่านผู้ชมก็ต้องโชว์ก่อนว่านี่ออกมาจากหน้าสื่อมติชน ก็เป็นที่จับตามองหรือจะไม่จับตามองนั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านโดยชูวิทย์แปลคำบ้านๆประยุทธ์ฟาดรัฐมนตรีขี้นินทาเปรียบเถ้าแก่โชห่วยด่าจับกังไม่ทำงานไม่ทำประโยชน์อะไรต่างๆนานานั้นโดยระบุตอนหนึ่งว่ามีรัฐมนตรีบางคนพูดจาไม่ดีและนินทาผมในที่ประชุมบางวงให้ระมัดระวังตัวไว้ด้วยถ้าผมได้ยินอีกผมจำเป็นต้องปรับออกและจะริบโควต้านั้นมาเป็นของผมเองซึ่งของผมเองที่ว่านี้ก็ไม่ได้ออกมาจากชูวิทย์กมลวิศิษฎ์แต่อย่างใดนะแต่ออกมาจากประยุทธ์ครับท่านส่วนชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็ได้ออกมาแถลงเรียนบอกวันนี้นี่เลยโดยได้โพสต์แสดงความเห็นถึงกรณีดังกล่าวโดยระบุว่าอันนินทาการเลเหมือนเทน้ำสำนวนไทยว่าไว้การติเตียนลับหลังเป็นเรื่องที่คนเราหนีไม่พ้นนิสัยมนุษย์โดยทั่วไปมักชอบนินทาลับหลังสนุกปากพูดตามอารมณ์บ้างตามน้ำบ้างตามพรรคพวกบ้างต่อหน้าพูดอย่างลับหลังพูดอีกอย่างบอกจะคืนแล้วทำไมไม่คืนอ๋อไม่ใช่เป็นตัวอุ้ยตายแล้วตายแล้วนึกว่าอ่านผิดจะเป็นคืนอำนาจไม่มีเขียนในข่าวครับท่านต่อหน้าพูดอย่างลับหลังพูดอีกอย่างโดยเฉพาะอยู่ในหมู่พรรคการเมืองเปรียบเสมือนอย่าเอา ไปใส่ใจเหมือนเทน้ำทิ้งว่าอย่างนั้นตามสำนวนไทยท่านนายกพูดในการประชุมรัฐมนตรีว่ามีรัฐมนตรีแอบนินทาลับหลังโอ้ยอันนี้ยังดีนะครับท่านผู้ชมที่แอบนินทาลับหลังนั้นถ้าเกิดมาแถวบ้านผมนั้นทั้งไม่ลับหลังเลยมันจะทั้งหน้ากระดานจากซอยนี้เลยหรือเปล่าก็ต้องจับตามองโดยนายกพูดในที่ประชุมว่ามีรัฐมนตรีแอบนินทาลับหลังจะยึดเก้าอี้รัฐมนตรีมาเป็นโควต้าของตัวเองเสียเลยอย่าให้รู้นะเพราะมีทีมงานติดตามดูอยู่โดยติดตามดูอยู่นี้ซึ่งก็หมายถึงว่าประยุทธ์นั้นส่งทีมงานให้ไปสอดแนม Facebook ของครม.แล้วก็พรรคร่วมต่างๆนานาว่ามีการด่าตัวเองหรือเปล่าแถมสั่งสอนบรรดารัฐมนตรีว่าตอนนี้ให้ห่วงเรื่องงานไม่ใช่เวลามาเล่นการเมืองอันนี้ก็ออกมาจากประยุทธ์นะครับท่านก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองโดยชูวิทย์ก็ได้ออกมาบอกว่าบรรดารัฐมนตรีได้แต่นิ่งเงียบทำหน้าเจียมเจียมเสมือนเถ้าแก่ร้านโชห่วยด่าจับกังลูกน้องหน้าร้านมัวแต่นั่งบื้อโง่ไม่ใช่โง่ไม่มีไม่ทำประโยชน์วันๆห่วงแต่พื้นที่หาเสียงตัวเองงานการไม่ทำหากแปลความการด่าภาษาแถวบ้านผมได้ว่าพวกลืออย่าด่าอัวลับหลังนะเว้ยหากอัวได้ยินจะไล่ออกจากบ้านและพวกลือจะตกงานไม่มีข้าวแดกอย่ามานั่งคุกเข่าร้องไห้กราบตีนอัวก็แล้วกันพวกลือมันไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาแล้วตอนนี้พวกลือทำอะไรกันอยู่วะมัวแต่นั่งเมาไปเที่ยวเล้าสีเด็กไปวันๆปล่อยให้ชาวบ้านมาด่าอัวอยู่คนเดียวไอ้ฉิบเรือหายแอ่งเอ้ยนะครับท่านผู้ชม ผมช่วยท่านนายกด่านะครับนิสัยผมกับท่านนายกเหมือนกันเลยครับเรื่องด่าเนี่ยอารมณ์ผมมันขึ้นครับพวกริ้วล้อท่านคงชอบใจก็เป็นสิ่งที่ออกมาแถลงเรียงไข จากชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับโดยไอ้บอกว่าผมเมื่อกี้นั้นไม่ใช่ผมที่ชื่อนัทคนนี้แต่อย่างใดก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามหรือจะไม่น่าติดตามนั้นก็ไม่อาจทราบได้ครับท่านแต่ที่ทราบแน่ๆตอนนี้หลังจากที่สรยุทธเจอคืนจอนั้นก็ได้มีพวกหิวแสงหาซีนกระหายแฟดอย่างชั่วนาตาปีไปร้องเรียนคนนู้นคนนี้มั่วไปหมดว่า สรยุทธกลับมานี้เป็นอดีตผู้ต้องอะไรสักอย่างนั้นมันจะผิดกฎของกสทช.อะไรหรือเปล่านั้นอันนี้ก็แจ้งเข้ามาคุมประพฤติจับตาสรยุทธหวนคืนจออ่านข่าวคู่อย่าแสดงความเห็นทางการเมืองครับท่านก็ต้องจับตามองหลังจากสรยุทธจะคืนจอนั่งพิธีกรข่าว1 พฤษภาคมนี้ชี้อย่าเผลอใส่ความเห็นประเด็นทางการเมืองหากมีคนร้องเรียนก็ต้องตรวจสอบดำเนินการนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าไอ้พวกที่ร้องเรียนนั้นมันจะหมายถึงไอ้สีหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นพวกสลิ่มลอดช่องนั้นผมก็ไม่อาจแน่ใจโดยจากกรณีสรยุทธได้รับการพักโทษปล่อยตัวในคดีฐานสนับสนุนอะไรต่างๆนานาว่ากันไป โดยแล้วก็จะเตรียมจัดรายการรับหน้าที่พิธีกรข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ในสโลแกนข่าวเข้มข้นกับคนคุ้นเคยเช่นเดิมและจะเริ่มออกอากาศในวันที่1 พฤษภาคมนี้ซึ่งก็อาจจะมีนักข่าวในสื่อสลิ่มลอดช่องบางตัวหรือว่าหลายๆตัวนั้นที่อยู่ไม่ถูกแล้วหรือเปล่านั้นเพราะอาจจะทำให้เรตติ้งของช่องของมันตกนั้นมาโผล่ที่สรยุทธแทนหรือเปล่าก็ไม่ได้มีเขียนในข่าวครับท่านแต่ที่แน่ๆอธิบดีกรมคุมประพฤติให้สัมภาษณ์ขณะนี้สรยุทธยังอยู่ในการเป็นผู้ถูกคุมประพฤติที่ต้องติดกำไล EM นะครับท่านไม่ใช่ EA แต่อย่างใดเป็นระยะเวลา 14 เดือนคือตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคม 2564 ถึง 20 พฤษภาคม 2565 ซึ่งต้องรายงานตัวกับกรมคุมประพฤติตามกำหนดจนกว่าจะพ้นโทษคือในวันที่ 26 กรกฎาคมปี 66 นั้นรวม 2 ปี 4 เดือนและสามารถประกอบอาชีพสุจริตแต่ห้ามทำกิจกรรมทางการเมืองเช่นเป็นพิธีกรให้กับพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งยกเว้นแต่จะจัดรายการข่าวทั่วไปซึ่งต้องนำเสนอข่าวข้อเท็จจริงตามจรรยาบรรณของสื่อมวลชนต่างๆนานาว่ากันไป ก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม โดยสถานการณ์ทางการเมืองให้ระมัดระวังอย่าแสดงความคิดเห็นในเรื่องนั้นเพราะอาจจะกลายเป็นประเด็นร้องเรียนว่ากระทำผิดเงื่อนไขแต่เชื่อว่านายสรยุทธจะรู้ว่าอะไรทำได้หรืออะไรทำไม่ได้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาแบบนี้โดยกรมประพฤติมันก็ออกมาแถลงแบบนี้โดยกรมประพฤติคุมประพฤติอะไรนี้นั้นไม่ได้อะไรแต่อย่างใดหรอกแต่มันจะมีพวกหิวแสงบางตัวนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรหลังจากเปิดร้านชาแถวเยาวราชนั้นแม่มึงเอ้ยขายได้ไม่นานชูคุยามนั้นก็ทำให้ปรากฏการร้านเจ๊งเกิดขึ้นเจ๊งไปเจ๊งมาทำอย่างไรดีเอ้ยเริ่มจะไม่มีงานทำแล้วเว้ยเฮ้ยก็เลยไปร้องเรียนคนนู้นคนนี้มั่วไปหมดนั้นก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีเหลือล้นอย่างสุดติงกันเลยทีเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านหากใครที่กำลังคิดถึงเอปรินานั้นตอนนี้มันได้กลับมา return on stage ไม่ทราบว่าเพื่ออะไรอาจจะออกมาหาซีนหิวแสงเพื่อที่จะหวังจะให้คำสั่งศาลนั้นเปลี่ยนแปลงโดยการตัดสินก็ใกล้ขึ้นเข้าไปขึ้นทุกทีแล้วต้องจับตามองว่ามันจะพ้นจากการเป็นสสหรือเปล่าหรือว่าจะได้กลับไปขายขี้ไก่เลี้ยหลังก็ไม่ได้อีกแล้วเพราะฟาร์มมันโดนยึดไปโดยอันนี้มติชนออนไลน์ส่งเข้าประกวดเข้ามา นายกเยี่ยมค่ะ ตรงไหนวะโดยปรินาเชียร์ประยุทธ์เมินประชาธิปัตย์ทวงยืนยันคำสั่งแบ่งโซนรัฐมนตรีส่งธรรมนัสคุมภาคใต้ก็เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เงียบปากไม่ค่อยได้มีปัญหากับคนนู้นคนนี้มั่วไปหมดบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีแต่ไอ้นี้มันจะวงผู้อะไรนั้นผมก็ไม่อาจแน่ใจน้องก้อยอรัชพรมีเรื่องกับคนนู้นคนนี้มั่วไปหมดทนายกระดูกเหล็กสุดแท้แต่นั้นก็ทนายกระดูกเหล็กก็บอกว่านรกมันจะตามหัวกระบาลทันก็ไม่ทราบว่าหมายถึงใครเหมือนกันแต่ที่แน่ๆเอ๋ปรินาเชียร์ประยุทธ์เมินประชาธิปัตย์ ท้วงยืนยันคำสั่งแบ่งโซนรัฐมนตรีไม่ใช่รัฐมนตรีตั้งธรรมนัสคุมภาคใต้ก็ตอนนี้รู้สึกว่าปัญหาในการเป็นพรรคร่วมนั้นรู้สึกว่าจะเกิดรอยร้าวแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือว่ารอยร้าวนั้นก็ไม่อาจแน่ใจได้โดยตอนนี้รู้สึกว่าพลังประชารัฐนั้นได้ตัดหน้าประชาธิปัตย์พรรคซึ่งอาจที่จะสูญพันธุ์ไปในไวๆนี้ตามที่ประชาชนหลายแถลงเรียนข่าวเรียนไขออกมาให้ผมทราบหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจทราบได้ครับท่านแต่ที่ทราบแน่ๆเอปรินาสสงานศพผู้ท็อปฟอร์มอย่างชั่วนาตาปีโพสต์เฟซบุ๊กซึ่งมีคนติดตามไม่เยอะเท่าไหร่แสดงความคิดเห็นหนึ่งกรณีดังกล่าวสั้นๆระบุว่าเยี่ยมค่ะ ก่อนหน้านี้จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกและรัฐมนตรีอะไรก็ช่างกับแม่มันไปก่อนกับพรรคไม่พอใจคำสั่งดังกล่าวออกมาได้หารือกันระหว่างรัฐมนตรีของพรรคทันทีเพื่อแจ้งนายกทราบอะไรก็ let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมมันไม่ควรค่าที่ให้ผมอ้าปากเท่าไหร่ส่วนเฮ้ยนั่งลงไอ้นักโทษฟังอยู่มันก็อย่าเพิ่งยิ้มเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้มีในข่าวแต่อันนี้มีแน่ๆ PPTV แจ้งเข้ามาโดยรู้บ้างหรือไม่ประชาชนเขาเอื้อมละอา อันนี้ไม่ทราบว่ามันถามเราหรือว่ามันบอกกับตัวเองนะท่านผู้ชมศิระอัดฝ่ายค้านจ้องดิสเครดิตรัฐบาลจี้ประยุทธ์ลาออกหวังแค่ส้มหล่นถามแก้รัฐธรรมนูญประชาชนมีกินหรือไม่ผมว่ามีกินแน่นอนอย่างน้อยก็ตอนนี้ผมนั้นก็มุ่งหน้าสู่ความจนอย่างเต็มรูปแบบแล้วหลังจากที่เบื้องตูนั้นได้มาบริหารบ้านเมืองอย่างชั่วนาตาปีไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรจนเกิดคำถามคาราคาซังถึงว่าประยุทธ์นี้ เหมือนกับเป็นพนักงานบริษัทซึ่งไล่ออกไม่ได้หรือเปล่าตามที่หนูนาหนึ่งธิดาโสพลผู้ซึ่งผมชื่นชอบอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนั้นออกมาบอกแต่ก็ไม่ทราบว่าออกมาบอกถึงใครครับท่านก็ขอตอกไอ้ศิระมึงแค่นี้ก่อนโดยประชาชนเขาเอื้อมละอาก็ไม่ทราบว่าประชาชนเขาเอื้อมละอานั้นเขาเอื้อมมึงหรือเปล่านะก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชม แต่ที่แน่ๆตอนนี้โฆษกศาลเผยสั่งปรับคดีไม่ใส่แมส8คดีใน3จังหวัดรายละ 1-2,000 แจ้งเหตุค่าปรับไม่เท่ากันอะไรก็ว่ากันไปโดยตอนนี้ถ้าเกิดท่านออกจากพื้นที่นอกเขตสถานนั้นไม่ใส่หน้ากากอนามัยท่านอาจที่จะโดนเรียกไปปรับได้นะครับท่านผู้ชมแต่ปรับที่ว่านี้ปรับเงินไม่ใช่ปรับทัศนคติทัศนวิสัยแต่อย่างใดเป็นผัวเมียเป็นพ่อเป็นแม่กันอยู่บ้านด้วยกันก็ไม่ต้องใส่แมสแต่พอขึ้นรถแม่มึงเอ้ยถ้าเกิด2คนแล้วไม่ใส่หน้ากากอนามัยก็จะโดนปรับได้นะครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปโดยบทเรียนมีให้เห็นแล้วก็เป็นการสร้างภาพหรือเปล่าอย่างที่นักการเมืองบางคนได้ออกมาบอกนั้นโดยบอกว่าเป็นการสร้างภาพปมที่ประยุทธ์ทำการใส่แมสอะไรต่างๆนานานั้นก็ว่ากันไปครับท่านโดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นั่นเองซัดประยุทธ์สร้างภาพจ่ายค่าปรับประชุมไม่สวมแมสฉะประยุทธ์ลั่นกูจะบ้าตายยึดอำนาจบริหารโควิดไว้คนเดียวโอ้ ก็ต่างๆนานาว่ากันไปส่วนอีกอันหนึ่งหลอยถ้วยจริงๆจตุพรอัดประยุทธ์เตรียมผู้ว่าเย้ยหลอยถ้วยไอ้ควายไม่ใช่เย้ยหลอยถ้วยมา7 ปีปรับแค่ 6,000 แน่หมอไม่ทนไล่นายกด้วยส่วนประยุทธ์ฉุนรัฐมนตรีนินทาหึ่มเขี่ยทิ้งเก้าอี้ลิฟโควต้าเป็นของตนเองเมินประชาธิปัตย์ยันไม่เปลี่ยนคำสั่งคุมจังหวัดแล้วก็ไม่ใส่หน้ากากจัดรายการผิดไหมนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยวันนี้นั้นโค้ดข่าวมาไม่รู้ว่าจะเยอะหรือว่าจะน้อยแต่ที่แน่ๆเมื่อกี้นั้นแถลงเรียนบอกออกไปรอบนึงแล้วก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีข่าวอะไรเพิ่มเติมมาเสริมแต่งหรือไม่ ก็โอ้โห ต้องเลื่อนข่าวไปหาจตุพรก่อนครับท่านส่วนสรยุทธ์จะกลับมาอ่านข่าวนั้นก็อาจจะทำให้พวกสลิมลอดช่องอะไรทั้งหลายแหล่นั้นมันจะอะไรนั้นก็ let it be ไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ไม่ต้อง let it be แล้วอาจจะ let it go หรือว่า let it อะไรนั้นก็สุดแท้แต่หลอยถ้วยจริงๆจตุพรอัดประยุทธ์เตรียมผู้ว่าเย้ยหลอยถ้วยมา7 ปีปรับแค่ 6,000 แน่ หมอไม่ทนไล่นายกด้วยก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยมีการออกมาหิวแสงหาซิน พันสร้างภาพปรับ 6,000 รับผิดชอบหลอยถ้วย เย้ยหลอยถ้วยมา7 ปีปรับแค่ 6,000 ชี้หมอไม่ทนไม่แฟร์ไล่อนุทินแนะต้องไล่นายกด้วยก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากจตุพรพรหมพันธ์ครับท่านโดยตอนนี้จตุพรรู้สึกว่าโดนไป 2-3 คดีแล้วจากการไปปราศัยไล่ประยุทธ์อะไรสักอย่างนี้นั้นซึ่งผมก็อยากจะเดินไปบอกจตุพรอีกแล้วโดยท่านทั้งหลายก็อาจจะงงโดยถ้าเกิดสมมุติมีเรื่องไม่ดีบ้าๆบอคอแตกอะไรนี้ก็จะต้องเดินไปบอกเขาอีกแล้วว่าอย่าพูดแบบนั้นนะอย่าพูดแบบนั้นนะมันจะเป็นการสร้างภาพหรือเปล่าก็ไม่อาจบอกได้ครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปแต่ที่แน่ๆโควิดของรอบนี้นั้นโอ้รัฐบาลนี้ทำงานได้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวเฉลี่ย3 เดือนถึง4 เดือนนั้นโควิดระบาดรอบนึงก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยทำให้จนแล้วแจกหรือเปล่านั้นก็อย่าไปพูดแบบนั้นแต่ที่แน่ๆหลอยโทษจริงๆอันนี้มีมานะครับท่านผู้ชมก็เป็นภาพจตุพรพรหมพันธ์อ้าปากก็ประยุทธ์มองแบบบ้าๆบอๆคอแตกเหมือนกับเลกลัวหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจโดยฉายาที่ประชาชนชอบเรียกนั้นคือฮิตเลครับท่านก็ต้องจับตามองโดยเมื่อกี้สรุปสรวนไปเล็กน้อยถึงปานกลางเนื่องจากได้ยินเสียงอะไรหล่นสักอย่างหนึ่งจากห้องน้องสาวผมนั้น ก็ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ตี้พะเยาก็ได้ทำการเข้าเรือนจำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยตี้วันวลีหรือว่าตี้พะเยาศาลอาญายกคำร้องปล่อยตัวชั่วคราวตี้พะเยาเหตุมีเหตุให้เชื่อว่าจำเลยจะหลบหนีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าจะหนีไปไหนเหมือนกันโดยตอนนี้นั้นโควิดมันก็แพร่ระบาดอย่างชั่วนาตาปี ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองโดยตอนนี้ใครผิดมาตรา112นั้นรู้สึกว่าท่านอาจที่จะเจ็บปวดเหลือเกินกันเลยทีเดียวรู้สึกว่าเขาจะไม่ให้ประกันตัวเกือบจะทุกกรณีแล้วหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรก็ต้องติดตามอีกทีโดยอันนี้ no comment ไปก่อนครับท่าน ก็มีข่าวออกมาต่างๆนานาคารากะซังแล้วก็ฟังอีกด้านอะไรวะเนี่ยโอ้โห มันก็ออกมาหิวแสงหาซีนเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้ก็มีนางสาวแห่งอดีตซึ่งเลือกตั้งอย่างไรให้แพ้นั้นก็น่าจะโทรไปถามมันได้ก็ได้ออกมาบอกว่ารัฐบาลไม่ได้รวบอำนาจแต่อย่างใดนั้นก็มาออกจากทิพานันสิริชนะอะไรสักอย่างโดยเป็นบุคคลอดีตแห่งปีสาเหตุที่เป็นบุคคลอดีตแห่งปีนี้ก็คือเป็นอดีตผู้สมัครพรรคจุดๆๆแล้วก็เป็นอดีตรองโฆษกจุดๆๆมันมีแต่อดีตไม่เคยชนะเลยทิพานันยันประยุทธ์ไม่ได้ยึดอำนาจรัฐมนตรีชี้นายกทำงานรวดเร็วไม่พูดขายฝันโอ้ยมึงได้ค่าจ้างมาเท่าไหร่วะเนี่ยหรือเปล่านั่นก็อย่าไปพูดแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมโดยขายฝันบ้าบอคอแตกมา 7-8 ปีนั้น ยังมีหน้ามาถามแบบนี้อีกครับท่านโดยรายการคืนความสวยคนในชาติขอเวลาอีกไม่นานนั้นหลังจากตอนแรกได้ฟังชูกุชยามนั้นผมก็นึกแม่มึงเอ้ยมึงยึดอำนาจยิ่งลักษณ์ทำไมวะพอทำไปทำมาก็ได้มีพวกสลิมลอดช่องชอบกันอย่างชั่วนาตาปีแต่ยังไม่นึกว่าจะมีสลิมที่บอกว่า ทำงานเป็นรวดเร็วไม่พูดขายฝันถ้าเกิดไม่พูดขายฝันนี่สงสัยผมต้องขับจรวดแล้วก็ขึ้นไปบนดาวอังคารแล้วหรือเปล่าหรือว่าจะชวนพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบนั้นมาขึ้นไปด้วยแต่ผมกลัวว่าถ้าเกิดยานอวกาศขึ้นนั้นมันจะติดกะลาแต่ถ้าเกิดผ่านจากกะลาไปได้นั้นก็อาจจะหวนขึ้นแล้วก็มุดแล้วก็ลงนรกไปเลยก็อาจจะเป็นได้นะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ยมบาลผู้ควบคุมกระทะทองแดงและต้นงิ้วก็ได้ติดต่อออกมาแล้วว่าต้นงิ้วที่มีการลูดกูดลวด ลงไปสำหรับหนามที่ทู่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเต็มที่แล้วครับท่านรวมถึงกระทะทองแดงตอนนี้ก็มีรุ่นใหม่นำเข้ามาจาก Made in Italy ก็ต้องติดตามต่อไปว่าจะมีใครได้เข้าไปอยู่ในนั้นหรือไม่ส่วนทองแท้ไม่กลัวไฟแฮชแท็กวันก่อนนั้นหรือจะสู้ทองแท้แพ้ทองหล่อก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรตอนนี้แม้แต่กระทั่งประเทศอื่นนั้นเขามีมาตรการมีวันที่วันถอดหน้ากากเรียบร้อยแล้วแต่ประเทศเราเนี้ยก็ยังคงไม่ได้มีการฉีดวัคซีนแต่อย่างใดแต่ที่แน่ๆภาคเอกชนขอบคุณประยุทธ์เปิดทางนำเข้าวัคซีนเพิ่มลั่นพร้อมหนุนกระจายให้ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร มัน ไม่ยอมบอกมาคอเอาสักทีส่วนในภาคเอกชนอะไรนี้นั้นโดยถ้าไม่มีการกระทุ้งนี้ประยุทธ์มันก็จะยำทำเหลือทำหลาอย่างที่มีคนวิจารณ์หรือเปล่านั้นก็อย่ามาวิจารณ์นายกของผมนะหรือจะวิจารณ์นั้นก็แล้วแต่เลยครับท่านส่วนนี้เอฟังอยู่มึงก็อย่าเพิ่งยิ้ม และมึงก็อย่าเพิ่งเงียบด้วยตอนนี้คดีเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่อาจแน่ใจได้ส่วนศิระเจนจาคะฟังอยู่นะก็ต้องจับตามองว่าจะเป็นอย่างไรโดยเสรีพิสุทธิ์ได้บอกว่าไม่รับการไกล่เกลี่ยทุกกรณีนะครับท่านผู้ชมโดยรอบนี้นั้น ลวนไปหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้แถลงข่าวมาทักทายท่านไปแล้วรอบหนึ่งเพราะว่า อะไรก็แล้วแต่ครับท่านผู้ฟังที่เคารพขณะนี้ถ้าเราฟังข่าวจากที่ไหนนั้นก็ขอให้ท่านสุขีสุขีอยู่ด้วยมีสุข แต่ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่านโอ้ยทำไมมันลวนได้หมดเลยเว้ย ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่